กราบสวัสดี กลุ่มกลุ่มเนียบอบโอน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับ กับวง แมงอีซอน Martrakan Channel นะครับวันนี้ นี่เด้อพี่น้อง บ่มีหยังกินหลายแล้วครับของกินเล่นยามเที่ยงครับพี่น้องนี่ บักยมครับบักยม อยากกินของเปรี้ยวๆนะครับมื้อนี้ เด้อพี่น้องเด้อ อืม แล้วก็บักเงี้ยวครับ บักเงี้ยวจ้าเดือนมาให้ อืม อือ อืม น้ำจิ้มสิ อันนี้พริกเกลือครับพริกเกลือ ผมยำเปรี้ยวๆพี่น้องเลย พริกเกลือครับ อืม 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 เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดหัวใจแจ๊ด มาเด้อมาเด้อ ไปอยากกินสมๆนะครับ หอนๆมาสิ อืม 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 หมกเงี้ยวครับ อืม เอาละ ซื้อรถ อยากกินสมแล้ววันนี้ สงสัยเมียท้องบ่อยากกินสม ครับ ผมยมหลังบ้านครับ ปลูกเอง ได้กินหลายรอบแล้วครับ เกิดดีครับ ผมยมเนี่ย พี่น้อง อันนี้บอกเงี้ยว่าจัก จักเดือนมาใส่บุครับ มาฝาก อืม อืม มามามาพี่น้องเลย เดี๋ยวคำยังไง อืมครับ ลำเลยไปครับ อืม อืม หมดกัด คนตกครับอยู่นี่ ตกวังเจียงเนาะ ตกลิลินครับ ตกบริเวณดอก ว้า เปรี้ยว อืมบางเงี้ยว อืม บางเงี้ยวปลาครับบางเงี้ยวปลา แถวบ้านอื่นจะได้ก็ คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อบ้านผมอื่นบางเงี้ยวครับพี่น้อง อืม เหมือนลิ้นจี่ครับ บางเงี้ยวบางเงี้ยว ภาษาอีสานอื่นบางเงี้ยวครับพี่น้อง ภาษาไทยบุหุ เคยมาอย่างกับคอมเมนต์มาได้ครับภาษาไทย อืม ภาษาอีสานวันละคำวันนี้เสนอคำว่า บักแงว <laughs> อืม อืม จิตจัดหัวใจเจ็ด คักคัก อีกคำหนึ่งครับ ก่อนขี่ที่จอด เสียบทองแทนมันนี่ ครูบ้าเลย อืม ครูบาคาบู อืม อืม ก่อน ก่อนสิจากกันไปก็เหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ วงช่องวงแมงอีซอน Martrakan Channel ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และแฟนเพจนะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็สวัสดีครับ บาย